อ่ากินแล้วก็ล้างมัน ล้าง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  อ่าฮะ ล้างล้างถ้วยครับอ่า อืมโอเค วันนี้ไม่ได้ใช้ จะล้างเอามือล้างครับ ล้างมือเดียวก็ได้ experience เห็นบ่ ล้างมือเดียวก็ได้ไม่เป็นไร มีแต่มีแต่ไรอยู่ที่ประตู นี่ไง เห็นไหม คุณจะ จ้างผมไปล้างจานให้คุณอยู่ที่บ้านไหมครับ ยินดีนะ <laughs> เหม็นมาข้างล่างเลยครับ เออเฮ้ยโอ้ไอ้นี่มันกะปินี่ครับโอ้ ทานอิ่มแล้วนี่อะไรดูแล้วก็สเมลแล้วก็เหม็นหมดเลย ในเวลาที่เราหิวนี่อะไรก็หอม ทานอิ่มแล้วก็อะไรก็อุ้ย ทำไมกลิ่นอย่างโน้นกลิ่นอย่างนี้ แหมพูดไทยฉะฉานจริงวะ โอ้โหย อ่า อ่าเอาไปที่ไหนแล้ว อันวาง ชนอะไรไปไหนแล้ว โอ้ โอเคไม่เป็นไรปะไว้นี่ก็ได้อ่ะ อิ่มลายแล้วมันนี่โอ้ย นี่ ล้างชามก็เป็นนะครับอืม อืม เออ โอเค อ่าเปิดอยู่ที่นี่ก่อนนะ อันนี้ก็เอาไปทิ้งอยู่ที่ ถังขยะ โอเค นี่ไง อือหือ สุดยอด อ๋อยังเหลือนี่โอเค นี่จ้างได้หรือไหม จ้างผมไปล้างจานนะอยู่ที่บ้านก็ได้นะ ล้าง อ่าฮะ นี่ โอเค ทำความสะอาดมือ โอเค sounds good โอเค เรียบร้อย บริบูรณ์บานครับ บ๊ายบาย